นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กาญจนา มาศิริค่ะ
มาอัปเดตผลงานกันหน่อยฮะตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ก็ตอนนี้ผลงานล่าสุดนะคะ ก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลย โสดแล้วเฮ้ยกับ Love You Music นะคะ ยังไงกันก็ขอฝากไว้ด้วย เป็นซิงเกิลล่าสุดเลย เป็นแนวเพลงที่ทันสมัยมากขึ้น แล้วก็มีจังหวะโจ๊ะโจ๊ะขึ้น ทั้งแนวเพลง แล้วก็การร้อง แล้วก็เรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์ตีนฤพลพานทองค่ะ แล้วก็ผู้แต่งก็คืออาจารย์พยงผิวทองค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วย Love You Music นะคะ
รูปแบบเป็นเพลงลูกทุ่งที่เราถนัดเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ
เป็นลูกทุ่งที่ว่าจังหวะสนุกโจ๊ะโจ๊ะขึ้นนะคะ จะต้องมีการเต้นมีอะไรนิดนึง เพราะว่าปกติจะเห็นแต่กาญจนาหวานๆอะไรประมาณนี้ แกก็เลยอยากจะลองทำในสิ่งที่ยังไม่เคยทำ ก็อาจจะแบบไม่ได้เต้นอะไรมากมาย แต่ว่าโจ๊ะโจ๊ะขึ้นมาหน่อยให้มีท่าทาง เป็นอะไรที่แฟนเพลงอยากฝากแฟนเพลงไว้ด้วยอะค่ะ
ครับแล้วตอนที่หายไปตอนนั้นคือ ซุปทำเพลงอย่างเดียวเลย
ตอนที่หายไปกันก็ไปทำอัลบั้มเป็นของตัวเองอะค่ะ เป็นงานเพลงชุดแหล่ทำขวัญนาค เพราะนอกจากกาญจนาจะร้องเพลงแล้ว รับทำขวัญนาคด้วยพร้อมทีมงานนะคะ แล้วก็เทศมหาชาติด้วย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองด้วย ชื่อว่าร้านสวนมาสิริ ขายของแต่งบ้านแต่งสวน ม่านน้ำตกน้ำล้นตุ๊กตาดินเผา อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ แล้วก็อีกอีกธุรกิจหนึ่งก็คือร้านเสื้อผ้าแฟชั่นพิการอยู่เมืองเพชรบุรีเช่นกันนะคะ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ